น้องผู้ชายนะครับอายุประมาณสิบขวบเกือบจะสิบเอ็ดขวบแล้วนะครับนะ มาด้วยเรื่องอะไรทราบไหมครับนะมาด้วยเรื่องที่ว่า เป็นเด็กที่ วินิจฉัยกันแล้วว่าสมาธิสั้นเลยนะครับสมาธิสั้นแล้วก็ออกแนวของดื้อต่อต้านนะครับสมาธิสั้นออกแนวดื้อต่อต้านด้วยครับซึ่ง ส่งข้อมูลมาให้ผมได้รับทราบในเบื้องต้นจากในทางไลน์เนี่ยได้รับทราบกันว่าน้องมีอาการของสมาธิสั้นนะผมขออนุญาตอ่านนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เด็กหลายคนอาการคล้ายๆกันนะของน้องคนนี้คือมีสมาธิสั้นซึ่งมีผลกระทบต่อการเรียนมากๆเลยอารมณ์น้องจะรุนแรงเป็นบางครั้งแล้วก็บางครั้งก็ต่อต้านคำสั่งครับนะคำพูดของผู้ปกครองในบางครั้งก็ เมินเลยนะครับต่อต้านแล้วก็การสื่อสารต่างๆนี่ทำได้ดีครับนะ พูดคุยต่างๆทำได้ดีมากนะครับแต่ว่าพอตอนที่มี เข้าเรียนตอนช่วง ขวบปีแรกๆเนี่ยก็มีการตรวจเรื่องพัฒนาการน้องนี่ก็คือว่าพัฒนาการต่างๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ สามสี่ ขวบก็ตรวจพัฒนาการไม่ผ่านนะครับว่าไม่ถึงเกณฑ์นะครับที่ควรจะเป็นนะยังไงก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของสมาธิสั้นมีผลกระทบต่อเรื่องของการเรียนมากเลยนะครับโดยที่พัฒนาไปถึงขีดขั้นที่เรียกว่าเหมือนกับมีดื้อต่อต้านแล้วด้วยนะครับนะ วันที่มาพบผมนั่นคือนั่นคือข้อมูลที่ได้มาจากผู้ปกครองที่ส่งมาให้ทางไลน์นะครับแล้วก็วันที่มาพบผมเนี่ยผมก็เข้ามา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ได้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่า น้องเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกม ไม่ใช่เล่นเกมครับน้องเป็นคนที่รู้เรื่องเกมได้ดีแต่ไม่ได้เล่นนะครับเออแปลกใจไหมเนาะชอบรู้เรื่องเกมครับดูจากทีวีว่ามันเล่นยังไงดูจากวิดีโอว่ามันเล่นยังไงคุยฟุ้งได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้เล่นนะครับนะ น้องอ่าน อ่านเขียนหรือคำนวณได้น้อยนะครับมีปัญหาด้าน แอล ดี แน่นอนก็คือ learning disability นะครับนะก็คือสมาธิที่ไม่ดีเนี่ยส่งผลกับน้องมากๆในเชิงของการที่การอ่านการเขียนแล้วก็การคำนวณเนี่ยบกพร่องไปหมดเลยครับไม่ได้เกณฑ์ตามอายุเลยนะครับแล้วก็คะแนนที่ สอบเนี่ยแทบจะทุกวิชาบอกได้เลยว่าสอบได้แค่ครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวเลยจริงๆนะครับน้องยังมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะครับแล้วก็ถ้าโมโหมากๆนี่จะกระทืบพื้นแรงๆเลยครับนะหรือว่าบางทีนี่ทุบฝาผนังเลย ยังไงก็ตามการเข้าสังคมของน้องนี่ไม่มีปัญหากับเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังไม่ค่อยเข้าหาเพื่อนอยู่ดีครับในห้องเรียนก็จะมีการขีดเขียน ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะมีปัญหาการอ่านการเขียนอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างเหม่อลอยนะครับเรื่องของสมาธิสั้นเหม่อลอยแล้วก็เรียนไม่ทันแน่นอนนะไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะครับเพราะ เข้ามาที่คลินิกเนี่ยพวกผมก็ให้ทำแบบสอบถาม สแนป โฟร์ นะครับซึ่งเป็นแบบสอบถามสำหรับการ ประเมินพฤติกรรมของเด็กสมาธิสั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็พบว่าในหมวดที่หนึ่งที่แปลว่าเรื่องของการขาดสมาธิของน้องเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยครับว่าน้องเนี่ยมีอาการการขาดสมาธิอยู่ที่คะแนนที่สิบเจ็ดครับเราให้คะแนนสิบหกขึ้นไปนะครับน้องสิบเจ็ดนะครับส่วนหมวดที่เป็นเรื่องของหุนหันพลันแล่นขาดสมาธิและหุนหันพลันแล่นเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เนี่ยน้องได้ต่ำครับได้แค่เก้าคะแนนแต่ว่าพอมาถึงคะแนนของดื้อต่อต้านน้องสูงเลยครับนะยี่สิบกว่าเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้แค่สิบสองคะแนนเราก็ถือว่ามีอาการแล้วนะครับแล้วก็พอประเมินกันนั่นคือผู้ปกครองประเมินให้นะครับเพราะว่าแบบสอบถามนี้เนี่ยค่าคะแนนที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นค่าคะแนนที่มีไว้สำหรับให้ผู้ปกครองทำอยู่แล้ว สแนป โฟร์ นะครับนะ แล้วก็สิ่งที่ยืนยันจากแบบสอบถามนี้ก็ยืนยันในเรื่องของการที่น้องมีสมาธิสั้นอยู่แล้วจากการที่แบบตอบแบบสอบถามเก้าข้อแรกนะครับนะ อันนี้ก็ ทำให้ผมเองนะ นึกถึงน้องคนหนึ่งเลยครับที่มีอาการแบบเดียวกันนะครับแต่น้องโตแล้วเหมือนกันครับเก้าขวบสิบขวบอาการแบบเดียวกันก็คือสมาธิสั้นแล้วก็มีอารมณ์ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ถึงกับต่อต้านมากมายอย่างแบบนี้นะครับนะแต่มีอารมณ์รุนแรงหุนหันพลันแล่นพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ผมก็เลยออกแบบการรักษา แบบหนึ่งไปในการรักษาที่ทำให้น้องเนี่ยได้รับผลดีมากๆเคยรายงานไปแล้วครั้งหนึ่งในเด็กคนนั้นนะครับนะ ซึ่ง ผลลัพธ์ที่รักษากันตรงนั้นเนี่ยได้ผลดีในขณะที่เรียกว่าสิบครั้งแรกก็เห็นผลชัดแล้วยังก็เลยมารักษาต่อเนื่องไปเป็นสิบครั้งรอบที่สองนะครับนะสำหรับน้องคนนี้คนใหม่นะครับน้องผู้ชายอายุสิบขวบกว่าคือสิบเอ็ดขวบนี้เนี่ยมาในแบบเดียวกันผมก็เลยออกแบบการรักษาครับนะก็จะให้รับฟังว่าการออกแบบการรักษาของผมนั้นนี่ใช้เวลาในการรักษานะครับ ประมาณแปดนาทีเท่านั้นนะครับแปดนาทีเท่านั้นผมใช้ความแรงในการรักษาเนี่ยต่ำต่ำนะครับต่ำต่ำเท่าๆกับเด็กออทิสติกที่เรารักษากันในเด็กเล็ก สี่ห้า ขวบเลย ความแรงนะครับต่ำเท่ากันเลยครับแล้วเชื่อไหมครับว่าไอ้ที่ต่ำเท่ากันเลยนี้แล้วก็สูตรเดียวกันนี้ที่ผมรักษาเนี่ยกับเด็กคนก่อนที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าสิบครั้งแรกได้ผลเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็หวังว่าคาดว่าน้องคนนี้ก็จะได้ผลเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำให้น้องมีสมาธิไม่เหม่อลอยแล้วก็ทำให้น้องคะแนนสอบดีขึ้นแล้วก็การเรียนดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าน้องมีปัญหา แอล ดี ด้วยแน่นอนนะครับก็คือการเขียนอ่านการคำนวณมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นการที่น้องมีปัญหาด้าน แอล ดี ตรงนี้เนี่ยจะแก้ไขเรื่องของสมาธิสั้นก่อนพอสมาธิสั้นดีขึ้นแล้วเนี่ยจึงจะมาแก้ไขแล้วก็ปรับสูตรการรักษาให้ไปส่งเสริมการรักษาในเรื่องของ แอล ดี ด้วยเพราะการรักษา แอล ดี เนี่ยจะต้องมีจุดที่เพิ่มการรักษาของมันต่างหากอีกแน่นอนแล้วการรักษา แอล ดี นั้นต้องใช้เวลาในการรักษานานเป็นปีๆอยู่แล้วครับนะนี่คือสิ่งที่ผมออกแบบการรักษาให้แล้วก็น้องมีโอกาสมารักษาสัปดาห์ละครั้งอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าจะได้ให้น้องเนี่ยมาทำการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็คอยรายงานให้รับ ทราบกันทุกๆสิบครั้งที่มารักษากันนะครับถ้าคงจะได้ติดตามเคสการรักษาเคสนี้เป็นพิเศษสำหรับเด็กๆที่เป็นสมาธิสั้นและ แอล ดี นะครับนะวันนี้เรามาถึงจุด